อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆในวิดีโอนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับของการสร้างตัวตนอย่างไรให้โลกจำนะครับก็มาทำเพิ่มให้เนาะนะครับเหมือนว่าขาดไป อี พี นี้สำคัญนะครับสำคัญยังไงวันนี้นะครับคุณคือนะครับคุณคือผู้เล่นแบบไหนใน TikTok นะครับและอีกหนึ่งหัวข้อคือแล้วเราเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะครับ ปั้นช่องนะครับอย่างไร ไม่ให้ช่องพังนะครับไม่ให้ช่องพัง ตั้งตั้งแต่ วันแรกนะครับอันนี้คือ ก็จะทำให้อันนี้หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมวิเคราะห์เองนะเพื่อนๆก็จะจะวิเคราะห์หรือว่าจะเชื่อหรือว่าจะทำตามหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ทีนี้เรามาดูหัวข้อนี้ก่อนนะครับคุณเป็นผู้เล่นแบบไหนใน TikTok เพราะว่ามันจะสืบเนื่องมาถึงข้อตรงนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับคุณคือผู้เล่นที่เป็นสายทำกิจกรรมหรือเปล่ากิจกรรมอะไรนะครับกิจกรรมก็คือหาเงินจากการไลฟ์สดจากการโยนเหรียญจากการทำกิจกรรมทุกอย่างที่ TikTok เขามี คุณคือคุณคือ กลุ่มคนที่หนึ่งหรือเปล่านะครับหรือคุณคือกลุ่มคนที่สองนะครับกลุ่มคนที่สองกลุ่มคนที่สองเนี่ยนะครับคือคุณเข้ามาเพื่อทำนายหน้าเพื่อขายนะครับจะจะเป็นนายหน้าแบบในหน้าแบบอ่ะเดี๋ยวผมเขียนหัวข้อให้นะครับ อ่ะนะครับคุณจะเป็นนายหน้านะครับแบบไหนเป็นนายหน้าแบบมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ก็คือนะครับคุณมีเพื่อนครบ หนึ่งพัน คุณเป็นนายหน้าเป็น TikTok Shop Creator ได้นะครับหรือว่าคุณสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ คุณมีผู้ติดตามศูนย์คนแล้วคุณก็ไปสมัคร seller นะครับเพื่อทำนายหน้านะครับเพื่อทำนายหน้านะนะครับตรงนี้เนี่ยก็ก็อยู่ที่ตัวของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆเลือกแบบไหน นะครับทำไมถึงถึงถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแบบนี้เพราะว่ามันจะมีผลแบบนี้ครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยเราเข้ามาใน TikTok เนี่ยเราจะตกหลุมพรางของผู้จัดนะครับหลุมพรางนะครับหลุมพรางของผู้จัดนะครับ หลุมพรางผู้จัดนะครับก็คือผู้จัดจะพยายาม motivate คุณนะครับให้คุณเนี่ยไปเพิ่มเพื่อนในห้องของเขาไปโยนเหรียญไป combo นะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้นะครับให้ช่องของคุณเนี่ยนะครับมีผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน มีผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน แต่ประเด็นก็คือถ้าคุณไปทำกิจกรรมไปโยนเหรียญไปโปรยทานไปทำกิจกรรมห้องรับเพื่อนเพิ่มเพื่อนไปทำ พี เค หรือว่าคุณไปเพิ่มเพื่อนตามห้องโค้ชครูดังๆนะครับโดยเฉพาะการที่ไปเพิ่มเพื่อนตามห้องโค้ชครูดังๆเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรทำเพราะการที่คุณไปเพิ่มเพื่อนในห้องโค้ชครูดังๆคุณจะเพิ่มเพื่อนมาเนี่ยคุณจะมีแต่คู่แข่ง คุณมีแต่คู่แข่งแน่นอนครับคู่แข่งเต็มไปหมดเลยเพราะว่าคนที่เขาไปอยู่ในห้องโค้ชครูไปห้องครูกูรูดังๆที่ไปเรียนวิธีการขายเทคนิคการขายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นใครครับส่วนใหญ่แล้วเป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้าคุณไปเพิ่มไปคุณมาเพิ่มเนี่ยในในร้านค้าของคุณเนี่ย เขาจะมาซื้อของกับคุณไหมผมเชื่อได้เลยว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์การซื้ออาจจะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเขาไม่ซื้อเพราะบางคนขายสินค้าตัวเดียวกับคุณผมผมพูดถูกไหมเมื่อเขาขายสินค้าตัวเดียวคุณเขาจะจะมาซื้อของกับคุณไหมสองคือเวลาคุณทำคลิปลงไปเนี่ยเขาจะมา เขาจะมานะครับเอ่อ ถูกใจสินค้าให้คุณไหมเพราะฉะนั้นผมเชื่อเลยว่าเขาไม่ถูกใจไม่มากดถูกใจให้คุณแน่นอนเพราะฉะนั้นในหัวข้อตรงนี้เนี่ยนะครับคุณจะตกหลุมพรางผู้จัดนะครับแล้วช่องคุณจะพังตั้งแต่วันแรกที่คุณเล่นเพราะผู้จัดจะบอกว่าคุณจะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน เพื่อทำอะไรครับผู้จัดบอกว่าไลฟ์สดครับ ไลฟ์ไลฟ์สด นะครับหรือว่าเป็น creator แบบถูกต้องแต่จริงๆผมจะบอกว่าวันนี้คุณเป็น creator แบบ seller ก็ไม่ได้ผิดนะครับ TikTok ไม่ได้ห้ามคุณทำได้ มีผู้ติดตามศูนย์คนคุณเปลี่ยนจากการเป็นพอคุณสมัคร seller คุณก็ไปเปลี่ยนการเชื่อมโยงบัญชีแบบ Official มาเป็นแบบบัญชี Marketing คุณก็ขายสินค้าแบบในหน้าได้แล้ว เห็นไหมครับสามารถขายสินค้าในหน้าได้สามารถไลฟ์สดได้ จริงไหม วันนี้ถ้าคุณอยากไลฟ์สดเนี่ยนะครับอยากไลฟ์สดใช่ไหมอยากไลฟ์สดครับ อยากไลฟ์อยากไลฟ์สดอืม ผู้ติดตาม ศูนย์คน ก็ seller ครับสมัคร seller เลย สมัคร seller ผู้ติดตามศูนย์คนไลฟ์สดได้ นะครับศูนย์คนนะไลฟ์สดได้ทำนายหน้าได้ เห็นไหมครับทำนายหน้าได้คุณทำ seller เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรไม่ต้องไปคิดเยอะและห้ามนะครับ อันนี้ผมถือว่าผมถือว่าผมห้ามนะแต่เพื่อนๆจะฟังหรือไม่นั้นแล้วแต่ห้ามเพิ่มเพื่อนนะครับห้ามเพิ่มเพื่อน ห้ามเพิ่มเพื่อนเด็ดขาด ห้ามเพิ่มเพื่อนเลยนะครับตามห้องต่างๆตามห้องต่างๆนะห้าม อันนี้ผมห้ามนะแต่ถ้าใครอยากช่องพังคุณไปเพิ่มเลย เพราะอะไรอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าการที่คุณไปเพิ่มเพื่อนมาเพื่อนของคุณตรงนี้มันจะเยอะมาก บางคนเนี่ยไอ้ตรงนี้มีปี๊ดเลยมีสูงกว่าไอ้ตรงนี้ ตรงนี้บางทีเป็นพันเลย ไอ้ตรงนี้ มีอยู่สิบ เวลาคุณลงคลิปเวลาคุณลงคลิป เอ ไอ สมมตินี่เป็นคลิปลงคลิปปั๊บ เอ ไอ นำส่งคนพวกนี้ก่อนถึงจะมาส่งคนกลุ่มนี้แล้วถ้าไอ้คนคนกลุ่มนี้มันไม่มีตัวตนเลยมันมีตัวตนก็จริงแต่มันอาจจะมีตัวตนในช่องของของผู้จัดมันอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะเป็นโค้ชครูอาจจะเป็นกูรูอาจจะเป็นเอ่อ ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์คือมันเป็นคนกลุ่มนี้เป็นเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่ไม่มีคุณภาพผมนึกบอกว่าอย่าอย่าไปเพิ่มเพื่อนตามห้องผู้จัด อย่าเด็ดขาด ถ้าไม่อยากช่องพังตั้งแต่วันแรก ก็อย่าไปเพิ่มเพิ่มทีนี้ใครที่เคยใครที่เพิ่มไปแล้ว ใครที่เพิ่มไปแล้วแล้วอยากไม่อยากแล้วอยากจะกู้คืนช่องของตัวเองก็ให้คุณเนี่ยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับแล้วคุณก็ไปไปทยอยลบคนที่เขาไม่ติดตามคุณคนไหนที่คุณไม่รู้จักเขาตามคุณก็จริงคุณแปะตรงเนี้ย คุณก็กดออกได้นะ กดออกได้หมดแหละค่อยๆทยอยกดนะครับวันละสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนนะครับอาจจะเป็นเอ่อสิบ สิบนาทีสามสิบคนยี่สิบนาทีสามสิบคนมันทำได้นะครับทั้งวันเนี่ยคุณกดได้ทั้งวันแหละ ว่างตอนไหนคุณก็มากดสักสิบคนยี่สิบคนว่างแล้วก็มากดสิบยี่สิบคนมันมันลบได้มันจะลบได้ผมเคยลบวันหนึ่งอ่ะเป็นพันนะครับสามสี่พันคนนะ คือยอมเสียช่องเลยยอมให้ช่องพังเลยครับ แต่พอพอหลังจากช่องพังช่องหายพังแล้วเนี่ยกลับมา feed วิ่งครับเห็นไหม แต่ช่องผมไม่ได้ทำกิจกรรม พี เค ไม่ได้ทำ พี เค แล้วช่องผมไลฟ์สดน้อยมีเวลาไลฟ์สดน้อยคือถ้าคุณว่าคุณอยากไลฟ์สดแล้วมีคนติดตามคุณเยอะๆให้คุณไลฟ์สดเนี่ยให้คุณไลฟ์สดยาวนานเลยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลย หรือหกชั่วโมงก็ได้ครับทุกวันเจ็ดวันเอาเจ็ดวันแค่นี้ครับแล้วคุณถ้าคุณอยากได้เพื่อนที่เป็นแบบเพื่อน มาเยอะๆจริงๆก็ไปทำ พี เค แต่ พี เค ผมก็ไม่อยากไม่แนะนำอีกให้คุณไลฟ์สดไปครับถ้าคุณมีเวลาคุณไลฟ์สดเลย สี่ถึงหก ชั่วโมง คุณทำมาเลยครับเดือนนึง เดี๋ยวมีผู้ติดตามเป็นพันเป็นหมื่นเอง ถ้าคลิปไม่ผิดกฎชุมชนมันจะวิ่งเลย ช่องมันจะวิ่งเลย โอเคไหมอันนี้ก็คือเรื่องของการติดตามหรือว่าอะไรกันแล้วแต่แต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกคือ ในส่วนของคนที่ไม่ให้ติดตามตรงนี้นะครับตรงนี้นะเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับจะต้องย้อนกลับขึ้นมาจากตรงนี้ก่อนนะถ้าคุณเป็นคุณที่อยู่ในกลุ่มของกิจกรรมต่างๆพวกนี้คุณทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคุณจะไปเพิ่มเพื่อนที่ห้องไหนคุณเพิ่มได้หมดเลยนะคุณเพิ่มเพื่อนได้เต็มที่เลยเพราะโดยส่วนใหญ่คุณจะเน้นเรื่องของการไลฟ์สดเรื่องอะไรแต่ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณเป็นเป็นเป็นกลุ่มกิจกรรมเนี่ยที่หาเงินจากการโยนเหรียญการการโปรยทานเนี่ยก็ไม่ควรทำเพราะอะไรเพราะเวลาคุณขึ้นไลฟ์สดเนี่ยมันไม่มีคนคนของคุณเลยเพราะมันไม่มีคนของคุณเลยเนี่ยคุณทำวิธีนี้เนี่ยมันก็ไม่มีคนดูไลฟ์สดของคุณอยู่ดีแล้วช่องคุณมันก็พังอยู่ดี สู้คุณไต่เต้าตั้งแต่มีคนศูนย์ครับขึ้นไลฟ์สดจากศูนย์คนเนี่ยแล้วมีคนติดตามคุณมาเรื่อยๆจากการคอนทำคอนเทนต์ของคุณหรืออะไรเนี่ยผมว่าอย่างนั้นดีกว่าเพราะฉะนั้นการทำ seller เนี่ยสมัคร seller เพื่อไลฟ์เนี่ย นะครับกับสมัคร seller เพื่อเพื่อทำเป็นนายหน้าเนี่ย ผมว่าสองวิธีนี้ดีกว่า ดีกว่าคุณไปเพิ่มเพื่อนตามห้องกิจกรรม เพื่อจะมาทำกิจกรรมไลฟ์สด เอาจริงๆนะ พอคุณมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คุณก็ไปยกเลิก seller ซะคุณก็ไลฟ์สดได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายอะไรด้วย แต่คุณไม่ต้องถ้าคุณเป็นสายไลฟ์สด คุณไม่ต้องเชื่อมคุณไม่ต้องไปเปิดบัญชีเป็นแบบ creator คุณไม่ต้องขายสินค้าเป็นแบบ creator เพราะว่าคุณสมัครมาเพื่ออะไรเพื่อไลฟ์สดครับ เออสมัครมาเพื่อไลฟ์สด ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องไปสมัคร creator นะครับ พอพอคุณมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คุณก็ไปยกเลิก คุณก็ไปยกเลิก seller ซะจบแล้ว คุณก็ไม่มีพันธะผูกพันอะไร seller นั้นคุณไม่ใช้ก็ปล่อยให้มันตัดไป โอเคไหมก็ปล่อยให้มันตัดไป แต่ว่าคุณไม่ต้องไปสมัคร TikTok Shop Creator คุณไม่ต้องไปสมัครเป็นนายหน้าเพราะว่าคุณต้องการสมัคร seller มาเพื่อไลฟ์สดแล้วทำกิจกรรมแยกออกให้ดีนะเพื่อนๆอาจจะงงนิดนึงอ่ะผมเคลียร์ให้อีกทีนึง ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคุณเป็นสายทำกิจกรรม คุณเป็นสายทำกิจกรรม คุณสมัคร seller คุณสมัคร seller เพื่อทำอะไรครับ เพื่อไลฟ์สด เพื่อไลฟ์สดนะ ถ้าคุณสมัคร seller เพื่อไลฟ์สดรับเหรียญ รับเหรียญทำกิจกรรม รับเหรียญทุกอย่างของ TikTok อะแล้วคุณใช้ seller สมัครจากผู้ติดตามศูนย์คน คุณทำได้นะครับ แต่ห้าม ห้ามไปสมัครนายหน้า นายหน้าเนี่ยห้าม ในในในเมนูตรงเนี้ย ในเมนูผู้สร้างที่ไปสมัคร TikTok Shop Creator เนี่ย คุณไม่ต้องไปสมัคร TikTok Shop Creator ไม่ต้องไปสมัครนะ ไม่ต้องไปสมัครนะครับ อันนี้แนะนำนะไม่ต้องไปสมัคร เพราะว่าถ้าคุณไปสมัคร TikTok Shop Creator เนี่ย มันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ยพยายามเป็นร้านค้า มันก็จะถูกกฎชุมชนเรื่องของร้านค้าเข้ามา แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้อยากเป็นร้านค้า คุณไม่ได้อยากขายของ แต่คุณแค่ต้องการอยากสมัคร seller เพื่อไลฟ์สด ไม่ต้องไปสมัครนายหน้า ไม่ต้องไปสมัคร TikTok Shop Creator ไม่ต้อง โอเคไหม เห็นภาพใช่ไหมครับ นึกภาพออกเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายทำกิจกรรมด้วย ไลฟ์สดเพื่อทำกิจกรรมด้วย แล้วคุณอยากขายด้วย คุณก็ไปสมัคร Creator ไปสมัคร TikTok Shop Creator ได้เลย get ไหมนะครับ อันนี้ก็คือในในรูปแบบที่หนึ่งในในช่องทางที่หนึ่งของคนที่เป็นอของคนที่เข้ามานะครับ ที่เป็นสายกิจกรรม แล้วอยากไลฟ์สดได้เลย คือถ้าคุณทำแบบนี้โอเค ช่องคุณไม่พังด้วย คุณไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อน หนึ่งพัน ด้วยครับ คุณไลฟ์สดได้เลย ช่องคุณก็ไม่พังด้วย ช่องคุณก็ไม่พังด้วย แต่มันจะมีข้อเสียก็คือว่ามันจะไม่มีคนดูคุณ มันจะมีคนดูคนน้อย ผมถึงบอกว่ามีคนดูน้อยใน สองสาม วันแรก ช่างมันเถอะครับ ไลฟ์สดไปครับสามถึงหกชั่วโมง คุณไลฟ์ไปเลยสามถึงหกชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวมันมีคนมาดูคุณเองนะครับ บวกกับคุณทำคลิป คุณอยากทำคลิปทำคลิปสนุกสนานน่ารักน่ารักครับ ลงไป แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไวรัลมันมีคนพามาเอง พอคุณมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ก็ไปยกเลิกการเชื่อมโยง seller จากบัญชีนี้ซะ สมมติคุณเชื่อมบัญชีนี้คุณก็ไปยกเลิก ก็จบแล้ว นายหน้าไม่ต้องทำไลฟ์สดอย่างเดียวทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณว่าคุณเป็นสายทำนายหน้า สายทำนายหน้าใช่ไหมครับ คุณขึ้นไลฟ์สด คุณไปสมัคร TikTok Shop Creator ก็ไลฟ์สดด้วย เอาสินค้ามาขายได้ด้วย ผู้ติดตามศูนย์คน ช่องไม่พัง ทน ทนให้ฟีดไม่มีคนดูสักวันสองวันสามวันจากวันแรก แล้วคุณก็ไปทำคลิปเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยไปทำคลิปครับ เมื่อเมื่อคลิปคุณไม่ผิดกฎชุมชน เอ ไอ นำส่งคลิป มีคนเข้ามาดูคลิปคุณ มีคนเข้ามาดูไลฟ์สดคุณ มันก็จะเริ่มจากการปั้นช่องแบบนี้ครับ โอเคไหม อันนี้คือสายไลฟ์สด สายไลฟ์สด แต่ถ้าเกิดว่าคุณสมัครนายหน้า คุณสมัครนายหน้านะ แล้วคุณไม่ได้อยากไลฟ์สด คุณไม่ได้อยากไลฟ์สดนะ คุณสมัครนายหน้าแล้วคุณไม่ได้อยากไลฟ์สด คุณแค่อยากทำคลิปอย่างเดียว คุณแค่อยากสมัครทำคลิปอย่างเดียว คุณก็ไปทำคลิปเลย ไปทำคลิปเลย ไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนครับ ไปทำคลิปจะไปเอาคลิปจีนมาตัดต่อ จะถ่ายคลิปแบบเรียวๆด้วยตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ทำได้หมดเลยครับ โอเคไหม คุณทำได้หมดเลย เสร็จแล้วคุณก็คุณก็อะไร คุณก็ทำคลิปแล้วลงขาย แนบลิงก์แนบตะกร้าสินค้าแล้วก็ขายไป ทั้งช่องคุณก็ไม่ต้องขึ้นไลฟ์สด เพราะคุณไม่ได้มาสายไลฟ์สด คุณเป็นสายทำคลิป คุณก็ทำคลิปเลย แล้วก็เอาลงอย่างเดียว แนบลิงก์ แต่ก็พยายามทำคลิปอย่าให้ผิดกฎชุมชน เพราะถ้าคลิปช่องของคุณได้เป็นคลิปใหม่อ่ะมันไม่ผิดกฎชุมชนครับ แรกๆมันจะมีคนดูน้อย ก็อาศัยเอ่อเอาคลิปไปไปแชร์ในเฟซบ้าง ในเฟซบ้าง ในกลุ่มปิดบ้าง ในอะไรเงี้ยที่คุณสามารถแชร์ได้ คุณก็เอาไปแชร์ เอาไปให้เพื่อนกดถูกใจบ้างอะไรเงี้ย เพื่อเพื่ออะไรให้มีคนมากดถูกใจของคุณไง คลิปคุณไงนะครับพอคุณแชร์ไปมีคนมากดถูกใจ เอ ไอ มันนำส่งคลิปคุณ เห็นไหมคุณก็จะขายเริ่มขายได้ จากการที่คุณมีผู้ติดตามศูนย์คน เห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณไม่ต้องไปทำกิจกรรมรับเพื่อนเพิ่มเพื่อนเลย เพื่อเพื่อช่องของคุณเองเนี่ย มันก็จะได้ไม่พัง ช่องของคุณเองเนี่ยมันจะได้ไม่พังแต่วันแรกไง ผมถึงบอกว่าอย่าไปตกหลุมพรางผู้จัดครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนในห้องพวกนี้ เออ ถ้าคุณไปเพิ่มเพื่อนในห้องพวกนี้ ห้องคุณพังแต่วันแรกเลย เพราะทุกทุกห้องเนี่ยที่เป็นผู้จัด ไม่ว่าจะเป็นโค้ชครูกูรูดังๆ สายพีคง พี เค นะครับ หรือห้องใหญ่ๆที่พวกคุณชื่นชอบกันเนี่ย ห้องพวกนั้นเป็นห้องห้องอันตรายของพวกคุณทั้งหมดนะ ผมบอกเลย เป็นห้องอันตรายของพวกคุณทั้งหมด เพราะตามตรรกะหรือว่าการทำงานของ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ ของ TikTok เน้นเรื่องของการทำคลิปเป็นหลัก การมีปฏิสัมพันธ์อย่างอื่นเป็นรอง เป็นรองนะครับ แต่การทำคลิปเป็นหลัก คลิปไม่ผิดกฎชุมชนยังไงก็ถูกนำส่ง แต่ถ้าคลิปผิดกฎชุมชน แล้ว ให้คุณทำดียังไง มันก็ไม่ดันฟีดครับ เพราะว่ามันมีคลิปผิดกฎชุมชน เออ เขาถึงบอกว่าถ้ามันมีคลิปผิดกฎชุมชน ยังไงฟีดมันก็ไม่วิ่งครับ ต่อให้คลิปบางคลิปมันเป็นไวรัลแต่มันก็จะไม่วิ่งครับ เพราะคุณไปทำคลิปทั่วไปมันไม่วิ่ง เออ เห็นไหม เพราะอะไร เพราะมันมีคลิปผิดกฎชุมชน บางคนบอกไม่สนใจหรอกช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็ทำคลิปเพิ่มเยอะๆเยอะๆใช่ครับ แต่ทำนั่นมันเป็นวิธีการ มันเป็นวิธีการแก้ที่ปลายเหตุ ต้นเหตุคือคุณต้องทำคลิปไม่ผิดกฎชุมชนไง เดี๋ยวเดี๋ยวฟีดมันวิ่งเอง เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลย คุณอยู่ในกลุ่มไหนของการทำกิจกรรมก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มของเอ่อ การทำกิจกรรมเพื่อเพื่อไลฟ์สด เพื่อหาเพื่อขายเพื่ออะไรก็แล้วไอ้เพื่อเพื่อเพื่อรับเหรียญ เพื่อรับเหรียญน่ะ หรือสมัครมาเพื่อทำในหน้าเพื่อไลฟ์สดเพื่ออะไร ทุกกิจกรรมหนึ่งตรงเนี้ย ผมบอกเลย คุณไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนเลย คุณสมัคร seller สมัคร seller เลยครับ สมัคร seller เลย สมัคร seller เลย สมัครเสร็จไลฟ์สด ไลฟ์เลยครับ ไลฟ์เลยแล้วก็ขายเลย จบ จะไลฟ์สดเพื่อขาย หรือว่าทำคลิปเพื่อขายทำเลยครับทำอยู่แค่นี้ ยอมทนให้มีไม่มีผู้ติดตาม วันสองวันสามวันครับ แล้ว ค่อยๆทำคลิปไปค่อยๆไลฟ์สดไปแล้วค่อยๆเก็บเพื่อนๆคุณภาพไปแล้วเดี๋ยวช่องคุณมันจะขายของได้เองนะผมจะบอกให้ดีกว่าคุณไปเพิ่มเพื่อนหลักพันตรงนี้อีก ดีกว่าเยอะมากเพราะช่องคุณมันไม่พังตั้งแต่วันแรกคุณไม่ต้องมานั่งซ่องซ่อมซ่อมช่องด้วยเดี๋ยวบางคนโอ๊ยเนี่ยคุณตุ๊กซ่อมช่องเอ่อต้องซ่อมซ่อมช่องเนี่ยซ่อมซ่อมอีกแล้วซ่อมอีกแล้วเพราะอะไรเพราะช่องมันพังตั้งแต่เริ่มเริ่มเล่นไง ผู้จัดมันจะมักจะบอกว่าเอ้ย ผู้จัดบางช่องเนี่ยจะบอกเลยว่าคือกลยุทธ์ของผู้จัดเนี่ยเขาต้องการหาเงินเนาะเพราะเขานั้นเขาต้องการหาเงินเขาก็ผู้จัดก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องมีผู้ติดตามเยอะๆเยอะๆเลยเยอะๆขายได้อันเนี้ย ตรรกะของพวกเล่น Facebook มา ต้องมีเพื่อนเยอะๆกับผู้จัดบางคนที่เป็นสายสายทำกิจกรรมแล้วก็เป็นสายให้ความรู้แล้วก็เขาก็เก่งด้วยหลายๆคนเขาก็จะ motivate เพื่อให้พวกคุณเนี่ยไปเพิ่มเพื่อนเพื่อดำเพื่ออะไรบางคนก็แนะนำให้อัพเวลอัพเวลได้เปิดค่าการมองเห็นไม่ได้เกี่ยวเลยอัพเวลมันไม่ช่วยเปิดค่าการมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่เกี่ยวทุกอย่างมันไม่ได้เกี่ยว นะครับกิจกรรมทุกกิจกรรมของ TikTok มันเป็นกิจกรรมเพื่อให้คุณเนี่ยเล่นเรื่องเพื่อความสนุกสนานแต่พวกเราเนี่ยเอามาเป็นช่องว่างไงในการที่จะปั๊มเหรียญเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยผู้จัดเองเนี่ยมีเงิน แล้วก็เอาเหรียญไปใช้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้องมีคนเยอะๆไหมไม่จำเป็นครับ ถามว่าแล้วเพื่อนคุณภาพตามห้องผู้จัดดังๆใช่เพื่อนคุณภาพไหมไม่ใช่ครับ ไม่มีอะไรที่เป็นเพื่อนคุณภาพของคุณแม้กระทั่งนะครับร้านค้าเจ้าของร้านค้า ซี อี โอ เขาก็ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนคุณภาพของคุณนะครับเพราะคนเหล่านั้นเขาก็จะเลือกคนเช่นกันเขาไม่ได้เลือกคนทุกคนมาเป็น partner หรือว่าอะไรนะครับ เออเขาก็เลือกเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นหลุมพรางของผู้จัดทางนั้นเราเองเนี่ยเป็นผู้เล่นเราก็ต้องฉลาดด้วยเราก็ต้องรู้ด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดถึงมานี้ทุกคนจะไม่ใส่ใจเลยก็ได้นะครับทุกคนจะไม่ใส่ใจทุกคนจะไม่สนใจก็ได้และทุกคนกลับไปทำกิจกรรมกับห้องผู้จัดเหมือนเดิมตรงนั้นก็ได้แต่ถ้าวันนี้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วรู้แล้วว่าฉันเป็นคนคนสองกลุ่มนี้เนี่ย ฉันมีวิธีการเล่นแบบนี้ นะครับ แล้วไม่ช่องไม่พังได้ ก็ควรเล่นครับ ยอมยอมทนครับเพื่อไม่ให้มี feed สมัคร seller ขึ้นไลฟ์สดทำคลิป นะครับสมัคร seller ขึ้นไลฟ์สดทำคลิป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 ไลฟ์สด ผู้ติดตามศูนย์คนไลฟ์สดเพื่อทำกิจกรรมรับกิจกรรมได้ นะครับคุณอาจจะหาเพื่อนที่อยู่ในห้องสัก สองสาม คนมาช่วยดัน feed ก็ได้หรือ สมัคร seller แล้วก็ไปทำนายหน้า เห็นไหมผมก็พูดวนอยู่อย่างนี้แหละเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจไงว่าวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นสายกิจกรรมหรือว่าคุณจะเป็นสายขายแบบนายหน้าคุณสมัคร seller คุณขึ้นไลฟ์สดคุณทำคลิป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 แล้วก็ไลฟ์สด เห็นไหมครับเดี๋ยวมีค่าการมองเห็นมีคนเข้ามาดูเองแล้วช่องคุณจะไม่พังตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับใครที่เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ในคอร์สเรียนคลิปที่ที่ผมพูดถึงวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีใน TikTok นะครับไอ้มันไม่มีใน YouTube นะครับผมทำเป็นคลิปลับไว้ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม รวมถึง อี พี สี่ เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่มีใน YouTube แล้วก็ไม่มีใน TikTok นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณได้หัวข้อพวกนี้ไปเต็มๆก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เอาไปใช้และสุดท้ายก็คือวันนี้ถ้าคุณอยากหาเงินเพิ่มกับ TikTok เราสามารถทำเงินเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับเห็นไหมมันมีเหรียญครับให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปอ่ะพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็สามารถที่จะคัดลอกลิงก์ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีลิงก์นะครับส่งต่อให้กับเพื่อนของเราที่ยังไม่เคยเล่น TikTok เลยนะครับ ไม่เคยเล่น TikTok ไม่เคยโหลด TikTok ในมือถือนะครับก็แชร์ลิงก์ของเราไปให้เขาบอกกับเขาก็ได้แบ่งคนละครึ่งไหมคนละ ห้าพัน นะครับให้ช่วยเล่นเอ่อ TikTok ให้หน่อยสิบวันสิบวันวันละครึ่งชั่วโมงนะครับพอเล่นครบสิบวันเนี่ยเราก็ได้แล้ว หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ก็แบ่งกันคนละคนละพันไอ้คนละ ห้าพัน ตอนนี้หนึ่ง user เนี่ยหนึ่ง user เนี่ยเราทำได้ อ๋อ ไม่ใช่หนึ่งคนคนละห้าร้อยอันนี้มันคนละห้าร้อยนะครับเห็นไหมคนละห้าร้อยนะก็บอกกันให้คนละห้าร้อยเอาไหมนะครับคนละห้าร้อยถ้าเอาก็แบ่งกันเล่นแค่สิบวันก็ได้แล้วพันหนึ่งก็แบ่งกันครับคนละห้าร้อยนะครับโอเคไหมก็ประมาณนี้ทีนี้ต่อมานะครับก็ สุดท้ายเลยก็นะครับยังอย่าลืมนะครับติดตามช่องในตู้ให้ด้วยนะครับเพื่อนในใน TikTok เนาะช่อง TikTok นะครับแล้วก็ใน YouTube เนาะ อ่ะใน YouTube ช่องนี้ในตุ๊ก Infinity แปดแปดนะครับก็ฝากช่วยติดตามทั้งสองช่องนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมีคีย์แพงอะไรก็จะมาทำให้อีกนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ